ว่ามันจะดูดีไหม
แม่เย็บให้เมื่อเช้าเลยนะ
จริงว่า
ยืนเย็บปักกันไปปักกันมาปักเนื้อเนี่ย
มือด้วย
ใส่แล้วเย็บเหรอ
ใช่ค่ะ กลับไปค่อยตัดออกทีเดียว
จ้ะ ถูกเลยเสียหมด
ถอดเสื้อเนาะพี่ไบร์ทบอกไม่ไหวแล้ว
อย่าเพิ่งถอดเสื้อ
โอ้หล่อๆก่อนสิพี่ เอากระเป๋าเก็บมาด้วยพี่พี่กระเป๋าออกก่อนพี่
แม่ระวังถุงรองเท้าก่อนไหมอ่ะ มันหนักไกล
มันจะกด
ดูดิไม่ตัดด้วยแหละ
อะไรเหรอ เป็นไรเหรอเมื่อกี้ไม่ได้มอง เอาเหรอ
ไปจอดที่ไหนกัน
ไบร์ทอภิสิทธิ์จอดที่เลยข้างหน้านี้เลย
เขา VIP เขามาก่อน
ผู้บริหาร
เฮ้ย ออร่าออก
อ๋อไม่ใช่พี่เขาบอกว่าตอนแรกเราให้เขาเอารถให้ใครไม่รู้ไปจอดทับเขาบอก ก็เลยได้รับ ก็เลยได้รับอภิสิทธิ์มีรถไปรับที่เรามาส่งข้างหน้า
ออร่าออกคุณไบร์ทพี่คุณ
คุ้น
เขาจะวนเขาจะมี วิ่งวน แต่ยังไงเรา
จอดรถต้องวางกันใช่ปะ
ไปจอดข้างหน้าครับ
ไม่จอดข้างหน้าแต่ไม่จอดข้างหลัง
ของงามๆหนึ่งลูกที่ เนสไป
พี่ไบร์ทยืนแบบหล่อๆตรงๆเออเนสสวยทุกรูปเลยแต่ไบร์ทยืน
เนสสวยลูก
เอาแล้วนั่นไงได้ลูกหล่อๆเยอะ
เฮ้ย
เนี่ย
รอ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  พี่เนทพูดใหม่ลูกรอบอกเขาหน่อย
ไม่คนไม่โกหก
ช่วยไม่ได้แล้ว
บอกว่าไม่ชอบคนโกหกไม่ใช่หรอหนูก็เลยไม่โกหก
จ้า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 
เมงก็ไม่ใช่เมง ใช่ถึงจะพูดอะไรใช่ก็ไม่ใช่
เราดูดิเนททำหน้าสวยมากเราไปเรียก
ถึงบอก
สองคนของเรา
ขอบคุณเนทแต่ไฟนี่ไปไหนไม่รู้
ยืนปกตินะ
เนาะ
แม่เนทโอเคเลยอะแต่
ปกติเนาะเนทเนาะปกติเนทก็ยืนแบบนี้
ชุดมันทางเป็น
เออ
ถ้าชุดเล่นก็ไม่ได้ยืนอย่างนี้ เนาะ
จ้าจ้า
มันมีส้นสูงก็เลยต้องแบบยืน
เออจ้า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 
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายคุณประภัย
ค่ะ
อ๋อไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกิดกว่ากาย เกิดกว่ากาย
นี่ก่อนตัวจริงว่ะ
เมื่อวานเพิ่งแต่งงาน
เอาเน็ตไปฮันนีมูนไหนอะเพิ่งแต่งงานเมื่อวานอะไปฮันนีมูนไหน
เมื่อวานฮันนีมูนหรือเปล่าแต่งงาน
แต่งงานเมื่อวานไป
ไม่ได้ค่ะจะบนมือแต่ตบอยู่
คือ
วันนี้ตบ
ใช่วันเนี้ย
วันนี้มันตบอ่ะเพราะว่าเป็นตอนกลัวเมีย
ใช่โคตรฮาตอนเนี้ย
ฉากนี้ห้ามพลาดสนุกมากจริงๆต้องรอดู
ครั้งเดียวด้วยใช่ไหมเนท
ไม่ครั้งเดียวค่ะระดับไทยต้องมีเบิ้ล
ไปกันดูเอาไว้
ว่า
ก็นิกรท้าไงนิกรท้าเราอ่ะ
ขำ
ก็เลยตบเลย
โคตรเนียนเลย
ไม่แล้วจะมีจริงหรือเปล่า
ลองค่ะ
มันดุกดิกได้อะ
ไม่เชื่อของจริงเหรอคะ
จริง
แต่ว่าทำสำเร็จ
แม่เขาไม่ตัดตอน
คือนึกว่าจริงผสมปลอม
ดูแล้ว
ไม่ตก
เป็นตุ๊กตา
เหมือนใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเอาเลย
เพราะว่าเราต้องทำให้มันดุกดิกตลอด
ไม่
เป็นแบบสวมค่ะ
เนทออกมาทีไรรสชาติเต็มเลย กับคุณพ่อเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณใช่ไหมคะเถียงกันอยู่สองคนนะคะพี่ดิมต้อง
แต่ยังไม่ถึงฉากว่าอะไรเป็นแม่ยังไม่ถึงใช่ไหม
ขนาดวันนั้นนะก็พ่อพูด
ถึงฉากว่าอะไร
ฉาก
ตัวอย่างว่าอะไร
นายดำตลอดฉากไหน
ท่านเจ้าคุณปัจจนึก
ที่พ่อถามว่านี่แกเป็นแม่หรือเป็นลูกไปยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึง
เรียนบอกว่าเป็นแม่
นึกอะไรไม่รู้
อะไรพิฆาตไพศาลอะไรไม่รู้
ก็เลียปากบ่อยอะปากเลยแห้ง
แต่เจ้าคุณเขาเหมือนในหน้าปกหนังสือ
เหมือนไหมคะ
เหมือนมาก
ใช่ไหมคะเนาะ
เตี้ยๆกลมๆอะไร
ความเต็ม
แล้วเล่นอะไรเหมือนกันเลย
ใช่ไหมคะ
ไปละ ไป
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับกลับบ้านดีๆครับ
ก็ฝัน